80ตอนนี้วะฮัลโหล
อื้อหือชัดเลยไอ้เฮียบินอย่างนี้
เออ ดูชื่อดิพี่ว่าถ่ายชื่อมัน เอดับลอยละลิ้ว
80ลงมาดี ใครลงมาวะ อยู่แถวตึกส้มอ่ะเพื่อนใครลงมาจะ80อ่ะ
รอพี่นายพาลงก่อนนะ
ว่าแล้วทำไมซิกมึงซัดกูอย่างนั้นไว้เฮีย
ตรงเป็นเส้นเลย
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันมันเก็บอะไรกูไปเล่นแล้วนะ
ดูรีด้วย
ฮะ
SP กับ R93
อ๋อ มันโปรไอ้เหี้ย ดูดิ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 
จะเล่น
ไม่ก็รู้แล้วว่าโปรไง มันถึงกล้ายืนดิสอย่างนี้ไง
พี่จะเล่นเหรอ
มันไม่แตกใช่ไหม
ไม่ไอที่พี่ของพี่ฝากไว้ตอนแรก
ฝากเขาไหน
ยิงไม่ตายไหมพี่บอสมันโตอะ
ที่กูให้มึงเก็บที่ล็อกกี้ไอเวน
มีด้วย
R93
ไม่มีไม่มีอ่ะ
แล้ว SP 6
มันจะวิ่งไปไหนวะน่ะ
ไม่มีอย่ามา
AW กูบินไอ้สัตว์
ใครอ่ะ
มาดิ เขาตึกส้มดิเพื่อนรออะไรอะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูยังแห้งเลย
สัตว์เอ้ย